รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่ Workpoint ตรงไหนวะคลองเปรมป่ะวะ
เต็มเลยพี่
คลองเปรมครับวันนี้ เราจะมาถมปลากันดูเด้อ โอ้ จะพาเพื่อนๆพี่น้องพี่ป้าน้าอามาลองตกปลาครับคลองเปรมฮะ ตกปลานิลเล่นกันดีกว่าวันนี้ ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้ โอ้
ถมไม่ถมไม่รู้ครับยังไม่
ฮะนี่สายสายหลิวสายหลิว โอ้ต้องมาตกสายหลิวครับ
กำลังบ้าหลิว
กำลังบ้าหลิวด้วย
บ้าไปอย่างอย่างอ่ะ
ชวนตกกุ้งก็ไม่ไปด้วยพวกเนี้ย ไปครับเดี๋ยวไปลองดูกัน
เฮ้ยพี่เหมียวผมว่าตีชิดนู้นน่าจะมีตัว
ครับผมตอนนี้ก็ลงเบ็ดกันแล้วครับ อาจารย์นูมครับ โอต้องเราชิงหลิวครับวันนี้นะครับหลิว
ใจเย็น
<laughs> ใจเย็นเนี่ย
ปลาปลาลอยเยอะ
มาก่อนใครเขาด้วยเนี่ยไอ้ห่า ปลาไม่กินเหยื่อแล้วแต่ปลาลอยเต็มเลย
เช้าเช้าไง
เช้าเช้าใช่ไหมรอแดดออกใช่ไหม
ปลามันลอย
แดดออกนี่หิวข้าวแล้วเนี่ย นี่ครับ มีร้านข้าวด้วยตรงนี้เออ ฮะ เอาผมก็ตีหน้าดินครับ ตีหน้าดินไปสองคัน ตัวจะสามไหมล่ะ ปิดประตูรถหนีบคันเสียไปเลย หักสองท่อนนะ <laughs> สักวางไว้ขอบประตูขอบประตูรถเราไม่รู้ว่าเดินผ่านปุ๊บ ปิดประตูปั๊บ เป๊ะ หมดไปเลย เซ็งนะครับไงก็สู้ๆครับวันนี้จะได้หรือเปล่าลุ้นกันครับ ผมมาแล้วครับแต้มแรกฮะ หลังจากที่นั่งรอเป็นชั่วโมง จะกินครับนี่ฮะ ปลานิลไทยเท่าฝ่ามือเนาะ อ๋อดิ้นแล้วมาแกะโอเคครับผมแต้มแรกมาแล้วนึกว่าแห้ว สายหลิวยังนั่งนิ่งอยู่ครับตอนนี้สู้ต่อไปครับ ดูเหยื่อจันนูนครับตอนนี้ ผสมเละเทะนี่ครับโฟต้องเรา หลังจากที่หลิวไม่ประสบความสำเร็จครับตอนนี้ นี่ใจเย็น กูว่าทั้งวันแล้ววันนั้นก็ทั้งวันนะ เนี่ย โอ้ไม่สาดเกินโน่นมาดีเลย โอ้โห แน่นอนแล้วเนี่ย
ไม่เอาชิโน่ ตีชิดฝั่ง
เสียชิดฝั่งจริงครับโอ้สุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวของเราก่อนนะผม
รู้ด้วย
ข้าวเหนียวไม่ทำงานว่าปลาไม่แดกข้าวเหนียวไงวะ นั่งครึ่งวันแล้วได้ได้ตัวเดียวเองสองตัวแหละหลุดไปตัว ขาลอกพังฮะตอนนี้ก็มีนานาก็อยู่นู้น ได้ขึ้นไปเหมือนกัน วันนี้ปลาไม่ค่อยกินครับ ไหนก็คอยติดตามครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ดูจานนู้นหน่อยจานนู้นอะไรอ่ะ ปลาปะน่ะ
เหมือนปลาตายนะ
เออไม่ดิ้นน่ะ โชว์ได้ปลาอะไรวะน่ะ ใช่ปลาป่ะไม่ใช่ใช่ไหม อะไรวะน่ะ <laughs> อ้าวสองตัวเหรอ
อ๋อถึงว่าปลาไม่เข้าตรงนี้
ทำไมอ่ะ
มีปลาตายอยู่
อ๋อ โอ้ไม่เรื่องครับ
นี่เกี่ยวด้วย
ไม่เรื่องแล้ว มาดูของเราดีกว่า มาแล้วครับโปต้องครับโอ้โหมองไม่เห็นเลย ไม่ทันไม่ทัน โชว์จานนู้นหน่อย ต้องเดินไปข้างล่างอ่ะ ติด ต้องไปข้างล่าง ตัวเบ็ดตัวเบลเลอร์เลยฮะปลาตัวน้อย ตีตั้งไกลได้เท่านี้ ตัวใหญ่เลยเนี่ยไม่ใช่เล็กนะ ดูเด็ ตัวเบ็ดใหญ่กว่าปากอีกไอ้ห่า ยอดมากครับเข้ามุมเนี่ย ตีขึ้นฝั่งฮะล้อฝั่งเลย ยอด เฮ้ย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 มาแล้วตะเพียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาเว้ยแดดออกแน่เลย เฮ้ยโอ้โหตัวใหญ่อะจะดุนได้ตัวใหญ่ว่ะ ยอดครับผมตอนนี้ก็ ไปลุ้นกันตะเพียนเข้าแล้ว โหต้องดูโอ้โห ตัวเบ็ดเบลเลอร์เลย สู้ๆครับสูตรจานุนใช้ได้ปะ
เฮียเฮีย ไม่โดน
บอกได้คำเดียวว่าอู้หู
อะไรดัง
ลูก เหยื่อเหยื่อใหญ่กว่าปลาอีกไง เน้นเราเน้นปลาบ่อนะฮะตอนนี้ครับ สายถมฮะ ไม่กินดีนักเจอถมเลย ไม่น่าเชื่อครับ ของไปมีจระเข้ด้วยฮะสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ว่ายผ่านตรงเบ็ดพอดีเลยอ่ะไอ้สัส
เมียลอกล่างลอกลั่นเลยครับ
น่ากลัวมากครับคลองนี้ครับโอ้โห สมบูรณ์มาก จระเข้ตัวเป็นเลยครับมีลิ้นด้วยจระเข้มีลิ้นน่ะ บ้าเปล่าเนี่ย ว่ายผ่านเบ็ดคนอื่นเลย ตีใส่หัวมันก่อนแป๊บนึงนะเจอกันมึง เขาได้กันแล้วอ่ะ แต่เรานั่งจ่อยเลยอ่ะ นี่ได้เลยครับตอนนี้ชิงหลิวครับ ชิงหลิวทำงานแต่ชิงหลิวเรานี่กำลังนั่งนิ่งเลยอ่ะ
เออแล้วแต่
ฮะ
ของห้องแบบนี้แล้ว
ต้องขว้างขึ้นฝั่งเลยอ่ะเมื่อกี้มันขว้างริมฝั่งเลยนะ ไม่ถึงเมตรเลยไม่หาไม่ขว้างนะ ได้ตลอดครับฝั่งนู้นครับ
มุมนี้ไม่กินติดฝัก
นี่ครับ ปลาก็ไม่ค่อยแดกรู้แล้วเพราะอะไรนี่ครับไปนู่นแล้วเขาฝั่งแล้ว เฮี้ยจริงๆครับเฮี้ยจริงๆ เออฮะนั่นนั่น โปต้องโปต้องโปต้อง ดูมันโน่น ซูมก่อนเนี่ย วนหลายรอบแล้วปลาก็ไม่แดกเบ็ดกูสักที <laughs> เหี้ยมากตัวนี้เหี้ยมากที่จริงๆอะเนี่ย ว่ายตรงเบ็ดด้วยนะ นั่นดำน้ำไปแล้ว ไม่ดำเว้ยจะขึ้นเว้ย มาดูโปต้องครับตอนนี้ครับ ต่อต่อแล้วก็หายวันนี้ท้องฟ้าอากาศไม่เป็นใจฮะมืดอึมครึมเลยอ่ะ พี่นุ่นน่าจะทำท่าจะเก็บเบ็ดแล้ว นี่ก็รีวิวตามมอเตอร์ฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับวันนี้อาจจะมีความแห้วสูงมาก ไม่แห้วหรอกแต่ได้ไม่เยอะได้ตัวเดียวเอง นี่ครับ ร้อนต่อไปหมายสวยมากเลยอ่ะ พี่ก็ได้วะอ๋อพี่ก็ หมายสวยไม่รวยป่า นิ่งหมดเลย สปิวยัง ชิงหลิวยังนิ่งเลยปกติน่าจะได้นะชิงหลิวเนี่ยอยากจะสู้ต่อไปครับ โปต้องมาแล้วโปต้องมาแล้ว ตะเพียนครับเนี่ยจะหลุดตรงนี้แหละ ตัวเบ็ดเป็นสองตัวไงมันจะติดหญ้า เมื่อกี้เบ็ดล่างเบ็ดบนเนาะเบ็ดบนเหรอ โอ้โหมาแล้วครับ รอตั้งนานตัวเท่านี้
แจกเป็นเล็กด้วย
กินเบ็ดเล็กอะ สู้ต่อไปครับผม ตะเพียนน้อย
น้อยคอยรัก
<laughs> ครับผมตอนนี้ก็ครึ่งวันครับบ่ายโมง ปลาไม่ค่อยกินเลยเดี๋ยวย้ายหมายดีกว่า หมายสวยด้วยตรงเนี้ย ท่าอะไรอ่ะ
หมายสวยไม่รวยปลาครับ
เออท่าทรายอะไรเนี่ย ไม้สวยมากถ้าคนมาตกแถวนี้น่าจะรู้ดีตรงเนี้ยไม้สวยจริงอ่ะ
หมายอย่างเทพปลาลอยอย่างเยอะ
ปลาไม่ได้เลยได้หน่อยเดี๋ยวตะเพียนทั้งนั้นเลย น้าชิงหลิวก็ย้ายไปแล้วนี่ครับ เดี๋ยวเราก็ย้ายบ้างครับล้อไปเรื่อยครับวันนี้เหลือครึ่งวันครับ เราติดตามผลงานกันด้วยครับผม กล้องไม่ค่อยดีนะโฟกัสไม่ค่อยอยู่อ่ะ <laughs> ไปครับ
ซื้อใหม่แล้วครับ
สายหลิวสายหลิวได้ตัวเดียว ครับผมตอนนี้ก็ย้ายหมายครับ ขับเข้ามาเรื่อยๆ จากหมายเดิมครับตัวเซ็นเซอร์จะไม่ค่อยดีนะ หมายนี่ครับตกปลาวัดกันฮะ บ้าเปล่าเนี่ย ไปเมื่อเช้า เลยมาหน่อยเดียว มันมีรอยมีรอยคนตกอยู่แล้วนะ บรรยากาศดีมากเลยตรงเนี้ย จะมีน้านาริมนู้นนั่งตกหลิวอยู่ อีกหลุมหนึ่งถัดไปเลยฮะเนี่ย มีรอยคนมาตกอยู่แล้วนะ <laughs> โอ้โหใหญ่แล้วเว้ยปลาฝั่งนู้น ไม่กล้าขว้างเข้าไปครับ เสียวติดกอไผ่อ่ะเมื่อกี้ก็ขว้างเข้าไปนะ ลองดูติดป่ะไม่รู้อ่ะสู้ต่อไปครับผม เฮ้ยโปต้องได้เว้ยตะเพียน โอ้ ใส่เกตครับใส่ตะเพียนฮะเชลโน้น มีกาของเปรมครับตอนนี้ก็ซูมกล้องไปนะอาจจะภาพไม่ค่อยชัด เราก็ลงไปละ ตาก็ยังไม่ของเราเลย อะไรเนี่ย หมายเด็ดครับข้างวัดฮะ วันนี้เราจะมาตกปลาวัด หลังจากเที่ยวมานาน บรรยากาศครับผมคลองเปรมฮะ นี่ เฮ้ยไข่น้ำไข่แล้ววะนี่เจ้า เดี๋ยวต้องแวะเดี๋ยวต้องแวะครับ สู้ต่อไป เอาเว้ยเอาเว้ยเว้ยตัวแรกตัวแรก
ปลาที่ไหนเอาพี่
อะไรอะ โอ้ ตะเพียนน้อยกินตั้งนานแล้วด้วย สุดยอดมากเลยครับ ตัวนี้จะสองโลก็ได้ <laughs> ทีมงานมอนเตอร์ครับ small fishing
เดี๋ยวก้อนไปเริ่ม
<laughs> อยู่ก้อนมาเริ่มเหยื่อก้อนเท่ากับปั้นเนี่ยปลากินตัวเท่าสองนิ้วไม่ถึง small fishing มาแล้วแล้วอาจารย์รุนปั่นแล้ว
ไม่ต้องหรอกใส่เบอร์เล็กหน่อยก็ได้ใส่เบอร์สิบอย่างเงี้ย
วันนี้เราจะมาสูตรการถมป่า
ผมปลาเหมือนเดิม
หมายหมายไหนวะวันนี้
ไปเรื่อย
ปากคลองรังสิตครับ แถวตลาดน้ำคูกนะซ่อมสร้างอ่ะ เนี่ยประตูน้ำเนี่ย <laughs> หนึ่งวันไหลหมายฮะวันนี้ หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จกับปลานิล นี่ครับวันนี้มา ถมมาสวายดีกว่าสวายเต็มเลยอ่ะ ขับแวะมาเจอพอดีครับมีแต่ปลาสวายก็เลยเออจัดเลย อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยครบหรอกเขาไม่ได้เตรียมมา ไปครับไปดูกันสู้ๆเออ ไปแล้วพวงมาลัย
อะไรค่อยวน
วันนี้เรามาอยู่ที่ปากคลองรังสิตครับซ่อมสร้างนะ วัดหลวงปู่สวง เราจะมาอยู่แถวๆวัดเนี่ยแหละ
เอาน้ำแรงแล้วกินอะไร
บรรยากาศครับตอนนี้ เป็นประตูน้ำนะเขาเปิดประตูน้ำอยู่แหละ ประตูน้ำ ปลาสวายขึ้นเพียบเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราก็คอยลุ้นกันครับตัวใหญ่ด้วย ปลาอยู่ติดฝั่งนู้นว่ะ ขึ้นอีกอ่ะ สวายไซส์ประมาณ โลสองโลอ่ะสองโลได้เกินโล รู้ด้วยโด
ไม่ได้เลยเราหนัก รอด
สวายไซส์ประมาณโลสองโลประมาณ น่าลุ้นครับแต่น้ำแรงฮะวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาด้วย ไม่ไม่พร้อมอ่ะ มีชุดปันตกปลานิลครับอันนี้คือติดติดติดรถกันมา ใครก็คอยติดตามกำลังใจด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ พูดเสียงไม่ถูกครับตอนนี้ครับ
ไประเบิดอะไรนะ
มาแล้วครับ เอาอะไรมาวะ ปลาก็คงอยู่หน้าเนี่ยฮะ ปลาขึ้นเยอะมากครับที่นี่ ปากคลองรังสิตครับ เลี้ยวซ้ายเข้าประตูน้ำมาเจอเลยอ่ะ เพราะกูนั่งอยู่บนนั้นเลย กูนั่งอยู่บนเขื่อนเนี่ย
เวลาเดียวฝนตก
ไหนครับนี่ครับ โปต้อง สายถมบางชะนี
โทษนะพี่นนท์
เอาแล้วเมียโทรตามกันใหญ่แล้ว สักพักเดี๋ยวกูก็ต้องโทรมั้งแล้ว นี่ครับผมตอนนี้ก็ขนมปังฮะ สวายเยอะที่นี่ ไม่มีแป้งพิซซ่าเพราะว่าไม่ได้กลับมาตกสวาย แต่จะมาตกปลานิลกัน แต่พอดีเจอหมายฮะก็เลยเอาแวะหน่อย อากาศ
ผมเนี่ยไอ้เงี้ย
นี่มาแล้วครับสายถมบางชะนีครับ ตาอะไรนะสายถมเนี่ยบางชะนีชื่ออะไรวะ
โอ้โหพี่โห
ไม่เดี๋ยวนี้มีเทโพว่าไม่รู้ว่าถมแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ให้ขึ้นอยู่นะพี่โห
นี่ อาจารย์นุ่มนูนครับ
นี่คือฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้โหหย่อน หย่อนมันนอกมาก
เดี๋ยวก็ไหลไปนู่น
อย่าดึงพื้นเราขึ้นเลยนี่ <laughs> บางชะนีก็ต้องว่ะชื่อต้องเหรอวะ
เนี่ยตอนแรกอ่ะผมไปนู่นใช่ไหม ว่าจะยูเทิร์นยูเทิร์นเข้าตรงนี้เอ้าถ้าไม่มีที่ให้ยูเทิร์นเข้า
อ่ะ ไม่มี
คือถ้าข้ามคลองก็คือมันเลี้ยวไปเลยไง
เออ
เออ
<laughs> โปต้องครับ
โอ้โห
สายถมต่อวันนี้ต้องได้ตัวเนี่ย แห้วทั้งวันเลยอ่ะมาวันนี้ หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จจากปานินครับ กดสวายเนี่ย
ขอไซส์สิบเอ้ยขอไซส์ห้าแล้วกัน โอ้โห
คงคงไม่ได้แล้วครับไซส์ห้าครับตอนนี้ครับ
โอ้ย
โปรปะเนี่ยถามจริง
อ่อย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 เหยื่อ
อ๋อถมถมเหยื่อโอ้ยหูเบียนะ เบลเลอร์เลยอ่ะ ยังไม่พอใจครับ <laughs> อะไรของเขาเนี่ย
เต็มเลยอ่ะดูไม่ค่อยเต็มอ่ะ
มาดูโปต้องกันครับโปต้องถมถมเหยื่อ มาดูโปต้อง ถมเหยื่อต่อ
จริงๆเราตีไปตรงนู้นไหมเนี่ย แต่เราก็ลืมคิดไงว่าเอาคันมาไม่ได้ตกด้วย
อันนี้ปลาขึ้นทั่ว อันนี้มีแต่คันเล็กคันใหญ่ไม่มีไงเรื่องของเรื่องไง
อีกแล้วอีกแล้ว
อะไรของเขาเนี่ย อะไรเนี่ยคุณเนี่ย
ไม่ใช่พี่คันมันไม่ไม่ใช่คันตกปลา
นี่นี่นี่อ้างแล้ว แล้วเดี๋ยวปลาหนี ปิดนรอบเลยนี่
ผมว่าน่าจะไม่ลึกนะกลาง
<laughs> ไม่เหลือกับของเนี้ย แต่ปลาเยอะแต่ว่ากินยากอยู่กินยากอยู่ ต้องใช้แป้งพิซซ่าที่เนี่ย
นะ
ต้องน้ำขึ้น
อืมกินน้ำขึ้นเนี่ย
น้ำขึ้นเนี่ยแล้วติดโพสอ่ะ
เคยตกไอออฟได้ได้แค่ตัวเดียว
ตรงนี้นะ
ต้องแป้งพิซซ่าเลย
ถ้าน้ำขึ้นแล้วปิดโพสน่าจะดี
แต่ขึ้นกลางกลาง
เดี๋ยวเราไปปิดทดก่อน
แต่มันมันมันลงมันลงไอ้ลงแม่น้ำเนี่ย เราไม่รู้เรื่องไง
จะหนุนมาแล้วครับตอนนี้ครับอุ้ย ปลาไหลปะเนี่ย <laughs> จะเกี่ยวหัวแล้วปะวะตัวเบรกขาดปะเนี่ย โอ้พอดีหลุดไปแล้วครับ
ตัวใหญ่ฮะ
ตัวใหญ่มากเลยครับใหญ่จัดครับ
ยาวเยอะ
เออ
เอาอันนี้ตัวใหญ่เขานะ
เฮ้ยทำไมติดวะ อ๋อถุงเยอะที่นี่ถุงเยอะ ติดถุงทุกไม้ไอ้ นึกว่าไม่มีอะไร
บ้านในแมวก็มาตรวจกันเยอะนี่หว่าตรวจกันห้า
อ๋อไอ้นั่นเขาของบุ้งอ่ะอยู่นะ
โอ้ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ ทุกไม้ทุกไม้หมายนี้ทุกไม้ เอาอะไรมาวะ <laughs> หมายนี้ทุกไม้ครับผม โอ้โห หลุดไปแล้ว ตัวต้องก็ปั้นขนมปังต่อ ตามสูตรบางชะนี นี่ฮะ
ตบหลักสูตรบัตร
แล้วกับหยุดสามวันเลยเปื่อยเลยผมเนี่ย เพราะว่าดูสภาพกูดิ
ของโปต้องครับ พวกกูจะแย่อยู่แล้วเอาแล้วโปต้องครับ
เดี๋ยวต้องรอกอนี้ผ่าน
อ๋อรอคอนี้โอ้โหยาวเลยครับเนี่ย นั่นนั่นขนมปังเลยลูกมะขวิดครับนั่นคุณทำอะไรนะครับ
สายผม
อาจารย์นูน สายถมบางชะนีฮะ โปต้องเหมือนกัน
น้ำกระจาย
บางชะนีชื่อโปอะไรโปต้องโปมอสโปต้องฮะ
ต้องต้อง
ต้อมต้อมเหรอ
ต้อง
สามร้อยสามร้อย พระเอกสามร้อย
เป็นสายผมอ่ะ
ใส่ถม อันนี้ก็ถมบ้างละเออถมแม่งเข้าไป
นี่ผมผมของจริง
เยอะเลยเยอะครับวันนี้ อุ้ยปลาแม่งกัดกันไว้ฝั่งนู้น มาเยอะมากเลยเนี่ยสวาย
ฮะ
สวายเทโพเต็มเลยอ่ะนี่ครับประตูน้ำฮะ ส่วนใหญ่ที่เขาจะมานั่นกัน เบ็ดกระชากเลยครับ สายโถมาเลยครับตอนนี้ครับ นั่งมาชั่วโมงแล้วปลาเห็นแดกเลยครับเบ็ดติดตลอดเลยครับตอนนี้ครับ มาดูโปรต้องต่อครับ เอาหน่อยหน่อยโชว์หน่อยคว้างโชว์หน่อย ทำอะไรวะนะ <laughs> นักกินติดมือนะครับ
ตอนนี้ก็
นู่นครับดูเหยื่อครับโอ้ย ลูกมะขวิด
จบหลักสูตรที่บางชะนีมาครับ
อ๋อบางชะนีฮะ
เจอบางชะนีนี่ต้องปั้นเหยื่อสวนคน
บางชะนีก็ต้องโปรต้องเหมือนกัน โปรต้องสามร้อย นี่ ใส่ถมเดี๋ยวเหยื่อถึงพื้นแล้วเก็บเก็บเลยปั้นใหม่ <laughs> ตามสูตรบางชะนีครับ นี่ครับจานูนมาแล้วครับ อันนี้ของแท้ลูกมะตาดนะ <laughs> โอ้โห โอ้ไม่สัตว์
อย่างกับลูกเท้าตกน้ำอ่ะ
โอ้โห ทิ้งบอมครับตอนนี้ยอดมาก ตามไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราถมนี่เราถมเหยื่อ ครับผมตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วจะทุ่มแล้วจะมีแสงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโหดอ่ะ สรุปผลงานวันนี้ครับ หมายนี้แห้วฮะ <laughs> ถมไม่พอฮะเยอะยังเหลือครับเดี๋ยวไปถมใหม่ ไม่รู้จะถมที่ไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ครับ ไอ้ก็ติดตาม Motor Fishing Thailand ครับทีมหน้าจะไปที่ไหนก็ ขอติดตามกันนะครับ ช่วงนี้แห้วบ่อยมากเลยอ่ะ ที่ตกก็หายากแห้วก็แห้วครับนี่ครับ โปรมอสเป็นกำลังใจให้นะตอนนี้ เก็บเบ็ดกลับบ้านกันดีกว่า
อยากโดนครับอยากโดน มันไซส์ห้าไซส์หก
บรรยากาศครับโอ้โหแต่ปลาขึ้นเยอะนะสวายขึ้นเยอะนะถ้ามี ไม่น่าน่าจะดีแป้งพิซซ่า นี่ครับบรรยากาศนะ ปากคลองรังสิตครับประตูน้ำเลยเนี่ย ตรงซ่อมสร้างอะ ตลาดนกฮูกสองปทุมธานีเนี่ย ไปเก็บเบ็ดกันครับมา อี พี หน้าจะไปที่ไหนก็คอยติดตามรับชมนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้วเพนดีกว่า
ไกลเดียว
ไปผมกลับบ้านกันดีกว่าสรุปวันนี้แห้วนะครับ แห้วก็ไม่แห้วได้ปลาน้อยอ่ะ โบต้องว่าไงโบต้อง
ซื้อมาคันไม่มี
แห้วแห้วเหรอ
มามาครบทีมอะไรแห้วทุกทีเลยช่วงนี้
อันนี้มันต้องไปซ่อมใหม่นะ
ยอดมากครับ ไปแล้วกลับบ้านดีกว่า เปิดดูผลงานหน่อยครับวันนี้ครับทั้งวันครับ อุ้ยปลาตะเพียนล้วนๆ
พอได้อยู่
พอได้ฮะ
สำหรับสายกินนะ
พอได้ทอด
แต่เราอะไม่ได้
เราไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ไหว
เอาเก้าอี้ไปด้วย ไม่ประสบความสำเร็จอีกแล้วครับช่วงนี้ หมายธรรมชาติสำหรับเราตอนนี้ก็ย่ำแย่อยู่
ตอนนี้น้ำมันไม่ดี
น้ำไม่ดีนะ
อ้างอ้างอ้างนะ
จริงจริงรอน้ำแดง
รอน้ำแดงฮะ
ปลาวัดแตก
<laughs> ตกปลาวัดดีกว่า วางแผนกันแล้วตอนนี้ตกปลาวัดแล้วตอนนี้ครับ ไปกันดีกว่า
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ